คนที่เตรียมตัวมีบุตรนะคะหรือว่าเตรียมตัวเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์เนี่ยให้เปลี่ยนจากการทานโปรตีนจากสัตว์เนี่ยมาเป็นโปรตีนจากพืชเพราะมันจะช่วยลดความเสี่ยงของการมีบุตรยากอันเนื่องมาจากปัญหาไข่ไม่ตกได้ถึง
ค่ะ
50%
50% มันมีงานวิจัยอีกครูก้อยสำหรับคนที่เตรียมตั้งครรภ์ว่าให้เน้นโปรตีนจากพืชนะคะ
ค่ะ
งานวิจัยชื่อว่า Protein Intake and Ovulatory Infertility นะคะของ Harvard School of Public Health นะคะประเทศสหรัฐอเมริกานะคะตีพิมพ์ในวารสาร American Journal of Obstetrics นะคะ and Gynecological เมื่อปี 2008ค่ะครูก้อย
อันนี้คือเป็น paper ที่เขาทำกันมานานแล้วเป็นที่แพร่หลายแล้วก็รู้กันมานานแล้วของอเมริกาว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คนที่เตรียมตัวมีบุตรนะคะหรือว่าเตรียมตัวเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์เนี่ยให้เปลี่ยนจากการทานโปรตีนจากสัตว์เนี่ยมาเป็นโปรตีนจากพืชเพราะมันจะช่วยลดความเสี่ยงของการมีบุตรยากอันเนื่องมาจากปัญหาไข่ไม่ตกได้ถึง
ค่ะ
50% เพราะฉะนั้นผู้หญิงที่บางทีมีบุตรยากอะค่ะอาจจะมาจากปัญหาการที่ไข่เราไม่ตกหรือว่าตกไม่ปกติตกไม่ตรงรอบ
50% ค่ะ
บางทีเราอาจจะกินเนื้อสัตว์เนื้อแดงที่มันเยอะเกินไปมันส่งผลต่อฮอร์โมนให้เปลี่ยนมาเป็นการกินโปรตีนจากพืชเนี่ยมันก็จะลดปัญหาความเสี่ยงในเรื่องของการมีบุตรยากอันเนื่องมาจากไข่ไม่ตกเนี่ยได้ถึง
ค่ะ ค่ะ
50% ถ้าจะกินสัตว์ก็คือกินปลาเหมือนที่บอกค่ะ
ค่ะ ปลา ค่ะ